<c oughs> นเสื้อไม่โอข้ขำนึงนงเสื้ออ่ะไปซื้อมาเตเวียงคะนะ่ะเนาะนี่เฮาซิมากินอีนนี้เคยกินขนมบหนี่บอเคยกินขนมไว้พระจันทร์เนาะบเคยกินจักเทอน้องอูก็บเคยกินเือนกันเอทิปเอาให้เนาะเพิ่นมีเอฟซเพื่อนฝากมาให้แต่ประเทศไทยล่ะเพื่อนเอามาให้แล้ะเพิ่นเอามาให้น้องอู้ลองลองกินลองซีมเนาะโอ้กินพรุน่นนี่ใหญ่ได้นน่นี่หน้าแน่นดีนะหน้าแน่นดีขนาดขขนม ขนมไหว้พระจันทร์ตา s อสนี่คือสภาพไอทิปเนาะหนาวเลยนี่นะ่ะหนาวเลยด <c oughs> ิอันนี้เรียกัวใรเห็ดตลอดผมมีกำหนดจ,จนลับ <c oughs> <c oughs> บ้างเขาจะมาลองกินครั้งแรกเบิ่งวานที่เป็นอะนไรใครอยู่บุบอกตอนถ่าย <c oughs> อัน พูดทางท่ากินกันอะไรมอันไอที่เอามาเลยไอที่ให้ตุกกอนนึงให้อู่กอนนึงให้ตุกกับกุ๊กกิ๊กไปปั่นกันซีมเนาะเพแล้ววันนี้น้อยคณะซีฟม,มึงดูว่าเป็นอะไรเคยกินไหมเพื่อนได้กินซื้อ,อไหมเร่เคยกินไม่เห็นอันกินเลยอันกินแกะแล้วมากินเลย,อยเออแม่ท้ากับเบิร์ดกับเจ้าได้หมดเลยนะ นี่ทุกคนอุ้ยมัน source, เป็นก้อนอะไรกาวแล้วไปเนาะขันแหละเอ้ยยังว่าบม่อยากกินมันบม่อยากกินบม่อยากกินมันก้ะเดยคือแดนแทะอีแดนแดนแดนมันนันนันหน่อยตอนแตนแนนในนะลูกอันนี้อ๋อมันมีอันอันซึ้งกันซ uh, ึ้งกันกันบูดกันงามส้มมันแสบเนาะเนาะเสีบให้บ่เอายังเวลานี้เคยกินหรือเอออย่้ยว่าเป็นเดี๋วดีบ่ไอิที่กัดหรือ เขาเรียนป่ะแมนต้องกินดีกว่าเขาเรียนนะโคตรมักโคตรเรียนนะเป็นไดแม่แท้เป็นอะไรนัวนัวเนาะมาดีแม่เดี๋ยวนี้แทบนัวๆเป็นไดเออเป็นไรไม่อยาบเป็นใดแท้แท่ก็แค่คำนี้เทียบกันบ่ได้เลยเนาะตัวเออไปซื้อมาเมื่อวานนี เด้เ้ง่ยนี่บอเอามันมม่นอยเนอะเอ้ยกคิดว่าเออซื้อมาตืมให้มันอันแบบมันเถียวกันมาได้เลยเนาะวคนละเรื่องเลยทีอแล้ใหรจะงอืึแซ่บไหมนัะอือแทนข้อเทียงแบอเลี้ยงคือแบบ้งนงกล้งวาโอ้แบกไงเนอะ เกี่ยบโลซองเลยมันมีใส่เดียวนี่ยวะไม่ได้ใส่ยุติไม่ได้ใส่แต่เอ้ยบุ๊เอาใส่อื่นนะเอ้ยบุ๊กหมักหมักใส่ทุเรียนนี่บุ๊กหูบุ๊กมูนี่ใส่เลยแต่มักใส่ทุเรียนเออเอาเสียไปม่กินข้าวอิ่มแล้วนะไ่กินข้าวนมกินกินตอนหิวข้าวแห้งขาดเนาะเอ้ยเซียมเนาะข้อไหนเนี่ยบุ๊กินเอ้ยสีไว้กินตอนเสาร์หิวข้าเฮ้ยยินดีดีเอา แบบอยากกินมันาอูไวติดทงอยากกินะรมกินมันกินบกกินอยออหาืว่เคยกินงูรูปแบบวนนี้เนะหอท่กินรแเดียแม่ไข่อะมันแซ่บมันบ่กินบ่อก้อเขาแคเอาข้าวกันากันนเลยดอยร้อเอาข้าวกั้อันนี้เลยเสีบเลย แค่น e em. ั้นเอออไปแม่เอกินเอ้ยยังกินน้ำแม่แม่แม่ไหวเด้อแทบเนาะแทบบุมีใครอยู่ล่อเบนไหวพัชจรี่มันเดือนเด้อไววพัชัรเดือนเก่าตีอืมเอาเข้ารับสิเซีบม อิ่มแล้วเนะอะแม,ม่กินข้าวอิม่มเอาไว้กินมือ้อเช้าน,นี้เดี๋ยวแม่นางขำคันนี้กินข้าวอิ่มละอันอิ่มเลยค่ะอืมอิมอ่มแบบกินอิ่มนะแต่เ่าหิวข้าวนี่จะกินอะไรได้กว่านี้กินกับข้าวแม่กันยังไงมันนะนั่นเด้ม,มันอิ่มไว้เด้นี่ม,นม,ม,มันเปน็นนยะ่างนี้อย่ <laughs> อางก็ไม่เปียวมันเหนียนนะมาซีดตัเดือดอ้เมืองเดือ <laughs> มันจะคือกันวะอาวนี่ นี่เลยทาแบบจะกินอะมันนีมี huh ่แบบแต่แบบนี้เนาะขนมี้ยแตกีน่กตกินโต้แบบตัเจ้านน่ก็คือว่าแสดอยเลยอูแต่ว่าแบบมากินเถียบกันเนี่ยอูง้คนละเรื่องอะเหรอคนละเรื่องแน่นอนามแทบความนมเนาะขมแทบ ก็กระเบื้งอันดนเท่าไรก็ร้อยกว่าบาทอันส่วนส่วนอันนี้บอกสามอันหาพันสามอันสามอันจิมห่าบาทอันนี้สามอันจิบาทอันอรอมมีคลิปยังกินอะลูกกินขนมเหอทุกคนนา้าแห้งไลเนี่อิ่มอิ่มข้าว มันติดทำไมว่าเอาเข้าไปให้เอาเข้าไปย้ำใช่ไหมติ๊กแก้วจะกินอย่างติ๊กแก้วบอกเก๋ได้ะทั้งสีแขนพร้อมได้กินใส่กินใส่เอาหิวแหงเนาวดดูเห็นอีทิพี่กินไหมว่าข้องมักที่สุดเลยเบื่อกินผีเสือกระเสือกเลยนะแคล้วกินเข้าไปแล้วมันน้อนอ้อนนุ่มๆมื่อนั้นขนาดเอื้อกินเท้าเลยกินเท้าแล้วเอื้กมาแกะได้เห็นไหมอ่ นั่งกิกกินข้าวอิม่มคอบใจอันเอฟซีของไอทิพนาะทางฟังไทยเนาะที่ซื้อมาที่ซื้อมาให้กินแล้วไอทิพก็บแบ่งให้กินเนาะออาเพิ่นบอกว่าให้ฟังน้องโอ้น้องอันนั้ยนา<ม><น>ะมันมีน้อยทุกคนก็เลยแบบก็เลยก,กินพอพอหู้รอดซ่านมาแต่ว่าหู้รอดซ่านไปแล้วมันก่บเพิ่นทานได้ระหว่งงางเงินก็ขนมสิเอาเยังไงเอาเพิ่นได้หักษาขนมไว้เอาขนมเนาะเอาขนมเดี๋ยวค่อไยได้กินเนาะเอาให้น้องตุ๊กแจ้งน้องตุ๊กได้กินแล้วบอกให้เซี่ยงบุลเลอร์ล้วตีตุ๊กค่ะ ทานกันบูดเนี่ยไอทิพทานกันบูดตอนเด็กน้อยควมาสั่นส่กันบูดไนีอันเดอร์กินกินได้เมื่อไหร่นะกินบเหลือบอลเฮ็ดอันเดอร์ไล่เท่โอ้ยไล่กันบนบนบูดต้องรู้ว่าสั่นกันบูดยิ่งเงินเ้าลายเห็ุไปกินกินอันเดอร์แบบเบอะเหลือคางมอไว้เหลือเนี่ยนะแบบทุกคนกินได้เมื่อตัวคนเปคนกินเก่งกินไล่แล้วต่อจากนั้นยังบทตัวอี้ดอกอนาคตไปฮุ่น่ะบโบนาคนสิตุ้ยเนี่ยจำนี่กับตุ้ยแล้ว ไอที่พ่อตะก้อนเราก็เป็นคือตุ๊กน,นะจ้อยก้อนตุกอีกเต็มน้อยจ้อยเต็มเป็นคนเต็มเต็มคล้ายๆก้ายคุกกี้ว้ากุกกิ๊กก็เต็มเต็มเนาะหมดละอะไร <laughs> เลือดอันนี้เลือดเลือดเอขานี่เนาะอีแม่ว่าใชไว่กินมื้ออื่น <laughs> เช้าอีกพอตอนนี้อิมอ่มแหงกินข้าวอิ่มแหงแล้วก็เลยแบบบบกินมัน คลิปนี้ก็ง่ายๆนะทุกคนเนาะแค่มากินขนมไหว้พระจันทร์ให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่าบ่เคยกินแท้ๆครั้งแรกในชีวิตกับอีเมส2องคนบ่เคยกินแต่ว่าเรื่องได้ยินซื่อเดี๋ยวนี้ได้ยินว่ามีขนมไหว้พระเจ้าพระจันทร์เอ,อยได้ยินกันเบิ่งคลิปเออคลิปนแเลยอีเมนเบืงคลิปไอที่บอกแต่หาว่าทูกแต่เขา,าเคยได้ยินแต่เขา,าบ่เคยกินยได้ยินเโอ้ยจากน้อยเด็กขาต้มขาต้มเวียเขาต้มจีนและอย่างนี้กุดเวียกุดจีนเลยหน่อยเ้เเาามื่อื่นนี่นะ ป้าพุกพื้นนอนหนาวจังน้อยเดินเขาสิไปนอนเฮือนตัวลุ่มพุ่นเห็นแสงไฟนิดน้อยมิบิบิบอยู่พุ่นบ่เขาสิไปนอนเฮือนพุ่นละอีแม่กะนอนอยู่ฮานนี่อันนี้เป็นตูบน้อยตูบน้อยคอยทางมืดอะไรทุกคนนี่เห็นบ่มืดหมดละอันใครเป็นแอนแดนเพิ่งคลิปมาเห็นเพื่อนฮู้เลยว่าเฮาอยู่เดดเดดเพื่อนเคยมาเด้เพื่อนเคยมาโอ้เฮือนเทานี่มียูทูบเบอร์มาเยี่ยมหลายเด้เนาะคันซีบาเนาะ ยูทูบเบอร์เออแอนนี่เออแป้งขากมาเออทิปกมาตูบน้อยตัวนี้จนซีฮักแล้วทุกคนเห็นเสาบอกซีฮักเล้วดิแต่ว่าอันก่อนที่ว่าซีบ่มุงสั่งกระสีเอาญ้ามามุงเนี่ยย้อนที่ว่าแบบถ้ามันยามฮ้อนแล้วมันฮ้อนเันเอาสั่งกระสีเซอร์นะมันไดงฮ้อนอีกเลยว่าเอาญ้าเซอร์แต่ว่าอันนี้อีแม่ไปอีแม่ไปเกี่ยวเลยอีแม่ไปไผ่เอาแล้ววันนี้อันเดี๋ยวนี้บ่มีเวลาแล้วจังเส้นเรื่องผู้สิไปเกี่ยวสิได้ซื้อเอาแล้วไปมเนาะได้ซื้อมาเซตเมอร์แล้ว อันนี้กระเฮ็ดเมื่อนี่พอวบาดิมันเงี้ยงเลยเนี่เห็นบอกมันบซื้อแล้วนี่โดนทหมวอไอ้คลิปนอนน่ะเนี่มันเงี้ยงไปทางนี้อันนี้ก็ตอนนั้นฮะมีเด็กน้อยมาไล,หล,าหลา่หล่อลไรเห็ดไม้กันมันเห็ดไม้กันนล้วบนี้หลยฟ้าหล่ปีแล้วกระโดกโดกจะไปดังไฟนี่นะไปอ้อยไฟแล้วมืออื่นมึมีอันดังไฟนี่เดี๋ยวมูนาเราไปตัดไม้ซอดอยู่หลังบ้านะมาเฮ็ดคานอีกนี่จะเป็นส,สาดมอนนี่ก็ม่เก็หล่ปีแล้วนี่มอนกับผ้าไปนี่เลยเออมอนกับผ้าไปนี่เลย เออแม่ซักเลยวันนั้นมานอนเลยนะโอ้ยแม่ซักมาแล้วอันฮานี่ก็แค่แค่ก้อซื้อบรด้โบกบได้อันเดอร์เลยใดก้อซื้อมีต่ก้อแล้วก็อันไข่เครื่องซื้อสิทิมกับโเป็นตาทิมนะแบบว่าอันที่เสาไข่เครื่องกับมันมันบมพอเป็นตเาเสาแบบว่าเฮาไข่ามาดนละอันเฮาบมเปิด้านเขาเจ้ากับหาอีกได้ลูกคานได้อีกได้ไม่ค่าอันนี้มีแต่ปิดฮานไปหรอ เอที่ตอนเฮายู่เฮาบักปิด,าปด,ด้านไปเลาะเดียวเขาไอแบบอันโซล่าบอีแม่ว่าบบอันคันแยกลูกยยกไปเสร็จแล้วไปโลดปิด้านไปเสมือนเด็ปิดไปแล้วเข้ามาซื้อเครื่องเข้าโบาเฮนแล้วเขากับห้หละนี่เนาะทุกคนเ,เนาะเงืนนังอูก,กับประมาณนี้แหละมืดมาแล้วกะยุ่งเงียบสองคนแบบนี้เพราะว่าพ่อกับไปเวียกอ้ายกับไปเวียกน้องสายกับเฮียน ไอทิพมาเราก็น,นั่งเงียบๆนอนเงียบๆู้เดียวมืออื่นผูแหละจัง,ง,งเออยู่แบบสงบสงบมืออื่นผูแหล่จ้งสิพาเราได้ไปเลาะไปลิ้นเตรียมที่เพราะว่ามือนี้พาเราไปมอบเครื่องช่วยกันนะเนาะมาแล้วเราก็นอนสวยนอนสวยในหอบเลายปีที่บอกเรา <c oughs> <c oughs> ว,ว่าเราไม่เคยนอนสวยมาสักน, <c oughs> นอนนอนจนหดท ok ั้งคืนโมห้าโมงคุณเนาะนอนลายได้เนาะเออได้สามโมง คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนนะพร้อมภาพการนอนอันงามๆของไอทิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้เดอเดอร์แล้วการยังสีพาไอทิปตัวสีตัวตอนนี้แหละจริงยังสีพาอันอันนั่นยังได้เนี่ยเซ็กซี่อยู่ดีอ่าบรรยาจังสีพาไอทิปไปเลาะลิ้นน้ำน้องตุกน้องแฟรดเนาะแต่ว่ามือว่างเลยอันนี้ก็ไปวันละเนาะแต่ว่าหาบ่ได้ไปนะมือหน้าก็ยังค่อยไปเลาะไปลิ้นแท้ๆัานี้นะบ๊ายบาย